สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะในไตรมาส 4 ปีพ.ศ. 2565 อาจารย์เลือกสำรับไพ่ Vice Versa Tarot มาบอกเล่าสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตทั้ง 12 ราศีค่ะ Vice Versa หมายถึง the other way around ในทางกลับกัน สำรับไพ่ Vice Versa Tarot พิเศษกว่าสำรับไพ่ทั่วไป เพราะเจ้าของไพ่ผู้ที่สร้างไพ่ทำงานร่วมกับจิตรกรวาดภาพ สร้างสำรับไพ่สามารถอ่านตีความหมายได้สองด้าน จิตรกรวาดภาพไพ่หนึ่งใบมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งนักอ่านไพ่ทาโร่จะต้องฝึกการอ่านตีความหมายไพ่โดยเริ่มต้นจากการฝึกการอ่านตีความหมายไพ่ด้านหน้าก่อน this side จากนั้นก็พลิกกลับด้าน อ่านตีความหมายไพ่ด้านหลัง that side ให้มีความสัมพันธ์กันกับด้านหน้า สำหรับไพ่ทั่วไปจะมีไพ่ทั้งหมด 78 ใบ แต่ไพ่ Vice Versa มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เทียบเท่ากับว่านักอ่านไพ่ทาโร่จะต้องอ่านตีความหมายไพ่ถึง 156 ใบค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องสนุกและท้าทายสำหรับนักอ่านไพ่ทาโร่แต่วิดีโอคลิปนี้เวลาจำกัด อาจารย์อาจแสดงทักษะการอ่านตีความหมายไพ่คร่าวๆเท่านั้น แต่หากคุณผู้ชมสนใจมาปรึกษาปัญหาส่วนตัว อาจารย์ถึงจะมีเวลาอ่านตีความหมายไพ่ทั้งสองด้านในเชิงลึก ประกอบให้คำปรึกษาอย่างละเอียดนะคะ และคลิปหมวดการงานการเงินและชีวิต ปีพ.ศ. 2565 จะครอบคลุมระยะเวลา 1 ไตรมาสค่ะ และคลิปนี้คือไตรมาส 4 ได้แก่เดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมค่ะ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่ Vice Versa Tarot จะมาบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของคุณผู้ชม ดังนี้ค่ะ ช่วงไตรมาส 4 ของราศีกันย์บางคน ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมีเรื่องบาดหมางใจกับใคร วันนี้คุณคิดว่าอยากเคลียร์ใจกับเขา ก่อนหน้านี้ทั้งทุกข์ใจและอึดอัดใจ จะทำอะไรก็เกรงใจเขา กลัวว่าเขาจะไม่พอใจ และจะเกิดปัญหาลุกลามบานปลายใหญ่โต คุณเบื่อแล้วไม่อยากจมปักอยู่กับปัญหานี้ ฉะนั้นคุณอยากเคลียร์ใจกับเขา ในการเคลียร์ใจกันครั้งนี้ คุณมีความคาดหมาย 2 กรณี กรณีแรก ถ้าคุณได้บอกเรื่องราวข้อเท็จจริง บอกเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา แต่ถ้าเขาไม่เห็นด้วย ไม่เปิดใจ ไม่ยอมรับเหตุผลของคุณ และยังคงยืนกรานว่าความคิดของเขาถูกต้อง ไม่ลดลาวาศอกให้คุณ หากว่ารูปการเป็นแบบนี้ ราศีกันย์ก็พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์ ถ้าคบกันไม่ได้ก็ไม่ต้องคบกัน ต่อไปนี้คุณจะไม่แคร์เขา ตัดสินใจทำอะไรไม่ต้องแคร์ความรู้สึกเขา แม้ว่าภายในใจลึกๆคุณจะเสียใจ คุณเสียใจที่ต้องตัดความสัมพันธ์ แต่ยังดีเสียกว่าที่ต้องจมปลักอยู่กับปัญหาแบบนี้ ส่วนอีกความคิดหนึ่งหากว่าเขาเปิดใจและยอมรับในเหตุผลของคุณ ร่วมมือร่วมใจกัน แก้ไขปัญหา ถ้ารูปการเป็นไปในทิศทางบวกแบบนี้ ก็ถือว่าการที่คุณตัดสินใจ ขอเคลียร์ใจกับเขาเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อไปว่า ในที่สุดแล้วจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันไหม ต่อไปอาจารย์จะพูดเรื่องการงาน ราศีกันย์บางคนก่อนหน้านี้ คุณแบกรับภาระหน้าที่หนักมาก ทั้งที่ตัวคุณก็รู้ดีว่าคุณไม่มีศักยภาพมากพอที่จะรับผิดชอบงานหนักขนาดนี้ แต่เป็นเพราะว่าถูกสถานการณ์บังคับให้คุณต้องแบกรับภาระอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรๆก็มาสุมอยู่ที่คุณ ใจจริงคุณอยากปฏิเสธ แต่มันก็พูดไม่ออกเพราะว่าคนใกล้ชิดมาร้องขอให้คุณช่วยเหลือ คนใกล้ชิดอาจหมายถึงเพื่อนสนิทในที่ทำงาน หรือกรณีชาวราศีกันย์ที่ทำงานอิสระ คุณอาจรับผิดชอบงานแทนเพื่อน ทั้งที่งานตัวเองก็หนักมากพออยู่แล้ว แต่เมื่อเพื่อนมาออกปากให้คุณช่วยเหลือ แล้วคุณเกรงใจเขา ไม่กล้าปฏิเสธ ในที่สุดแล้วก็กลายเป็นตกอยู่ในสภาพเหมือนเตี้ยอุ้มค่อม ราศีกันย์ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้สิคะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังแบกฟืนกลับบ้าน โอ้โห เป็นฟืนกองใหญ่เลยนะคะ แบกฟืนกองใหญ่ขนาดนี้ คงโอดครวญว่า เมื่อไหร่ภาระหน้าที่นี้มันจะจบสิ้นสุดเสียที และอาจารย์พลิกไพ่ใบนี้ให้ดูอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่าเขากำลังจะถึงบ้านแล้ว เหลือเวลาอีกนิดเดียว ภาระหน้าที่พวกนี้ก็จะสิ้นสุดลงค่ะ ฉะนั้นราศีกันย์คะ อดทนนะ พยายามฮึดสู้ อีกไม่นานภาระหน้าที่ต่างๆจะประสบความสำเร็จแล้วค่ะเอาล่ะอาจารย์เข้าใจนะตอนนี้มันทั้งกดดันและบีบคั้นจิตใจมากเหนื่อยจนไม่รู้ว่าจะเหนื่อยอย่างไรแล้วแทบจะใจขาดอยู่แล้วใช่ไหมคะถือว่าคุณเดินมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วอดทนนะต่อไปในเรื่องการเงินราศีกันย์ก็ตกที่นั่งเช่นเดียวกับเพื่อนๆอีก11ราศีพากันผิดหวังในเรื่องการเงินเป็นแถวๆแต่ราศีกันย์ยังดีกว่าเพื่อนนะคะแม้ว่าคุณจะผิดหวังในเรื่องการเงินแต่ให้คุณวิเคราะห์เรื่องราวทั้งหมดให้ละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่าไม่ได้ผิดหวังไปทั้งหมดมันยังมีเงินเหลืออีกจำนวนหนึ่งแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ขอให้คุณอย่ามองข้ามเก็บรักษาเงินจำนวนนี้ไว้ให้ดีเพราะว่าในไตรมาส 4 3 เดือนสุดท้ายนี้อาจมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินอย่างกระทันหันก็ได้อย่าเพิ่งเอาเงินที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายประชดชีวิตนะคะเก็บรักษาไว้ดีๆเผื่อว่า3 เดือนสุดท้ายนี้อาจมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วนราศีกันย์คะอดเอาทนเอานะในเมื่อว่าเรายังอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจขอให้คุณสู้ต่อไปและอยู่กับสิ่งที่คุณมีในขณะนี้ให้ได้ต่อไปไพ่ Vice Versa Tarot จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีกันย์บางคนว่าถ้าชาวราศีกันย์มีเรื่องบาดหมางใจกับคนใกล้ชิดเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาต่างคนต่างอยู่ไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจกันต่อให้ภายในใจลึกๆไม่อยากจะมีเรื่องบาดหมางใจกันและยังเป็นห่วงกันอยู่แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกภายในใจเท่านั้นต่างคนไม่เปิดเผยความในใจต่อกันเลยดูเหมือนว่าในขณะนี้ทั้งคู่ทำเป็นอยู่ใครอยู่มันไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันถ้าคุณยังเห็นค่าสายใยความผูกพันก็อยากให้กลับมาคืนดีกันกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเหมือนเดิมแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อว่าทั้งคู่ถือศักดิ์ศรีมีอีโก้แล้วใครจะเป็นฝ่ายยอมพังทลายศักดิ์ศรีอีโก้ก่อนซึ่งทั้งสองคนอาจจะเกี่ยงกันนะคะว่าใครจะเปิดประเด็นเริ่มทักเริ่มคุยก่อนถ้าระหว่างคุณกับเขายังถือศักดิ์ศรีมีอีโก้แน่นอนว่าก็จะมีช่องว่างในความสัมพันธ์อยู่แบบนี้และคุณกับเขาก็จะห่างกันออกไปทุกทีทุกทีทุกทีค่ะหากว่าอยากให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมต้องถอดศักดิ์ศรีทิ้งอีโก้ไปนะคะไม่ต้องคิดว่าการทักทายก่อนจะทำให้เสียหน้าเสียศักดิ์ศรีขอให้คุณหวนนึกถึงสายใยความผูกพันที่เคยดีต่อกันเอาสิ่งนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจพังทลายศักดิ์ศรีอีโก้ลงค่ะใครจะเป็นฝ่ายทักใครก่อนไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่คุณจะลืมความบาดหมางใจต่อกันได้ไหมลองใคร่ครวญคิดพิจารณาดูนะคะ คุณผู้ชมคะ หากคุณสนใจผลงาน Tarottt Horo Channel อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ สุดท้ายราศีกันย์ อาจารย์เห็นใจราศีกันย์บางคนที่จู่ๆได้รับข่าวสาร ซึ่งนำพาความทุกข์ใจมาให้ ราวกับว่าเหมือนเป็นทุกขลาภเลยนะคะ ในตอนแรกคุณเข้าใจว่าเป็นข่าวดี แต่พอคิดไปคิดมา คิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว อ้าวมันกลายเป็นทุกขลาภ เหมือนจะมีภาระเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อคุณรับภาระหน้าที่นี้ไว้ ถือว่าเป็นงานหนักเลยค่ะ หากภาระหน้าที่นี้ประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับผลตอบแทน คุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก แต่กว่าจะประสบความสำเร็จสาหัสสากรรจ์มากเลยค่ะ พอฟังแบบนี้ราศีกันย์ก็คงจะโอดครวญว่าคุณควรจะดีใจหรือร้องไห้ดีใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ราศีกันย์บางคน อุตส่าห์ดีใจได้เลื่อนตำแหน่งและฐานเงินเดือนก็เยอะขึ้น แต่พอมาคิดอีกที โอ้โห งานหนักมาก แล้วคุณก็ย้อนมาถามตัวเองว่าคุณจะไหวไหม ถ้าอาจารย์อ่านตีความหมายไพ่ในเชิงลึก ราศีกันย์ใคร่ควรคิดพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้งนะคะ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ จะเห็นว่าไม้ทั้ง8ท่อนนี้ จะมีใบไม้ผลิออกมาให้เห็น หมายถึงการเจริญเติบโตความก้าวหน้า หากว่าคุณมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานกระหายความสำเร็จกับสิ่งที่ทำ แม้ว่ามันจะเหนื่อยยาก แม้ว่าจะเจอปัญหา แต่ถ้าคุณไม่เลิกกลางคัน อดทนทำต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ นั่นแหละคุณก็จะได้ผลตอบแทน คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากค่ะ ราศีกันย์ลองใคร่ครวญคิดพิจารณาดูนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีเรื่องขัดแย้งอยู่ดีค่ะ ซึ่งในตอนแรกอาจารย์อ่านตีความหมายไพ่ว่า จริงๆแล้วอยากจบปมปัญหาเรื่องราวบาดหมางใจกับใครบางคน คุณอยากเคลียร์ใจ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เคลียร์ใจกันค่ะ เขายังคงยึดมั่นถือมั่นในความคิดของเขา ว่าความคิดของเขาถูกต้อง เขายังไม่ลดลาวาศอกให้คุณ ถ้าราศีกันย์คนใดกำลังเผชิญปัญหาแบบนี้ แม้ว่าคุณจะรู้สึกอึดอัดใจ ในเมื่อว่ายังทำอะไรไม่ได้ เลิกโฟกัสปัญหานี้ไปก่อนค่ะ อย่าเอามาใส่ใจมากให้คุณทุกข์ใจนะคะ รอเวลาที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ คำสุภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ว่า น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของเราค่ะ พยายามทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะรอโอกาสที่เหมาะสมนะคะ นอกจากคุณจะทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้ว ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ